สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thossaporn's Story Podcast นะครับสำหรับในวันอาทิตย์อีกเช่นเคยนะครับ แต่ละสัปดาห์ก็จะมาพบกับการอัปเดตรายสัปดาห์ของชีวิตของหนุ่ยในประเทศญี่ปุ่นนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็ถือว่าเป็นอีกสัปดาห์หนึ่งที่หนุ่ยค่อนข้างที่จะทำงานเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ก็จะมีไปทำแลบในแต่ละวันนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยก็จะใช้เวลาในการอยู่ที่แลบค่อนข้างยาวนานนะครับ ตั้งแต่เช้าก็บางวันก็เก้าโมงอะไรประมาณนี้ก็อาจจะดูแบบไม่ไม่ไม่ได้เร็วมากนักนะครับสำหรับคนที่ทำงานอยู่ที่ประเทศไทยก็อาจจะเริ่มสักแปดโมงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ส่วนตัวหนุ่ยเนี่ยก็จะประมาณเก้าโมงสิบโมงก็แล้วแต่นะครับ เวลาที่เราเราจะเข้าไปทำงานนะครับ แต่แต่ก็เวลาเลิกงานของหนุ่ยเนี่ยมันก็จะลงไปแบบประมาณสองทุ่มสามทุ่มอะไรราวๆนี้เลยนะครับ ในบางครั้งนี้แบบเกือบจะสี่ทุ่มเลยทีเดียว แต่แต่ว่าเอ่อก็ค่อนข้างที่จะหนักอยู่พอสมควรนะครับสำหรับเวลาในการทำงานนะครับ <laughs> อันที่จริงแล้วอาจารย์ก็กำหนดไว้ว่าทำงานหกชั่วโมง แล้วก็อาจจะบวกแอลฟาเวลาแอลฟาก็คือการพูดคุยหรือว่าการเรียกว่ายังไงดีอะเหมือนมีปฏิสัมพันธ์กับคนในแลบเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าโดยปกติแล้วในการทำงานของหนุ่ยหนุ่ยก็จะมักมักจะพูดคุยกับเพื่อนๆอยู่อย่างสม่ำเสมออยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีรุ่นน้องด้วยเนี่ยเราก็ได้สามารถที่จะแบบเอ่อพูดคุยแล้วก็ให้คำแนะนำอะไรต่างๆกับทุกๆคนได้นะครับ ในช่วงนี้ในในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ทำแลบอันใหม่ด้วยนะครับ ก็คือหนุ่ยเริ่มต้นแลบใหม่แล้วก็งานเก่าเนี่ยก็จะต้องมีการเขียน paper มีการเขียน thesis นะครับ หรือวิทยานิพนธ์เพื่อจบปริญญาโทนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็ทำงานใหม่ ในส่วนของเอ่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีเตรียมในส่วนของ monthly meeting นะครับ ก็คือการประชุมรายเดือนนะครับ ที่จะบอกเล่าเกี่ยวกับการทำงานวิจัยทั้งหมดในเดือนนี้นะครับ ให้กับสมาชิกภายใน lab ได้ฟังกันนะครับ แต่ว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นการประชุมรายเดือนที่ค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับ เพราะว่าสัปดาห์ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นเป็นช่วงวันหยุดยาวนะครับ มี Golden Week อะไรต่างๆ ก็เลยทำให้การประชุม Monthly Meeting เนี่ยจะจัดค่อนข้างเร็วนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับ ในการ Monthly Meeting ครั้งล่าสุดเนี่ยอาจารย์ที่ปรึกษาของหนุ่ยเนี่ยไม่ไม่ได้เข้ามาร่วมด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามีเหตุฉุกเฉินนะครับ ก็คือลูกของอาจารย์เนี่ย ท่านลูกของอาจารย์เนี่ยไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่จะติดโควิดได้นะครับก็คือเหมือนมีเพื่อนที่โรงเรียนเนี่ยติดโควิด ก็เลยทำให้ตัว ตัวทั้งลูกของอาจารย์เองแล้วก็ตัวอาจารย์เองเนี่ยก็จะต้อง state quarantine อยู่ที่บ้านนะครับแต่ว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเขาใช้เวลากี่วันอะไรอย่างนี้แต่ว่าเขาก็ได้กักตัวตัวเองเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เลยทำให้วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเหลือแต่อาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมี มันจะมีช่วงที่อาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์จะต้องไปสอนนะครับมันมีคาบสอนของอาจารย์อยู่ด้วยเนี่ยก็เลยทำให้ คนที่ดำเนินรายการก็จะเป็นรุ่นที่รุ่นพี่ปริญญาเอกนะครับแล้วก็คนที่รองลงมานะครับก็คือเหมือนแบบว่าลำดับชั้นปีรองลงมาจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวหนุ่ยเองนะครับเพราะว่ารุ่นพี่ปริญญาเอกอีกคนนึงก็ไปทำหน้าที่ ที เอ อีกเหมือนกันเออก็เลยทำให้วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้เหมือนเป็นคนที่ พยายาม สอบถามมีคำถามมีคอมเมนต์อะไรให้กับเพื่อนๆสมาชิกแล้วก็รุ่นน้องที่อยู่ภายในแลบในงานวิจัยต่างๆอยู่พอสมควรนะครับก็จะต้องรับหน้าที่ตรงนี้ค่อนข้างพอสมควรอยู่เลยทีเดียวนะครับ แต่ก็เป็นอะไรที่ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับถึงแม้ว่า ตอนนี้หนุ่ยก็ไม่ได้แบบใช้ภาษาญี่ปุ่นในการพูดคุยหรือสอบถามอะไรมากนักนะครับแต่ว่าในการทักษะในการฟังภาษาญี่ปุ่นของหนุ่ยก็ก็ดีมากขึ้นดีพอที่จะพอจะเข้าใจอะไรที่เขา present ออกมาได้บ้างอะไรเงี้ยนะเพราะว่าคนญี่ปุ่นเขาก็ present ภาษาญี่ปุ่นใช่ไหม เออเดี๋ยวอันนี้เราก็เข้าใจมากขึ้นแล้วก็แต่ว่าในการถามคำถามอะไรเงี้ยหนุ่ยก็ยังใช้ภาษาอังกฤษอยู่เพื่อที่จะให้ถามได้ประเด็นครบถ้วนอะไรเงี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งนะครับในการเปิดเทอมใหม่นะครับที่ดีพอสมควรนะครับแล้วก็ นอกจากนี้นะครับก็จะ ใน สัปดาห์ต่อมาสัปดาห์สัปดาห์นี้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็คือวันเสาร์ก่อนแล้วกันแล้วแล้ววันเสาร์ก่อนก็คือทางอาจารย์เนี่ยก็อาจารย์ที่ปรึกษานะครับก็ได้อีเมลมาตอนเช้านะครับว่าจะให้หนุ่ยเข้าไปประชุมวิชาการอีกที่หนึ่งนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น International Conference อย่างหนึ่งนะ อันนี้ก็จะเป็นชื่องานว่า เป็นของคนเอเชียแล้วกันเป็น Asian Particle Technology Symposium ครั้งที่แปดนะครับก็เป็น เอ พี ที สองพันยี่สิบเอ็ด นะโดยโดยเดิมทีแล้วเนี่ยก็จะจัดขึ้นที่โอซาก้าประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่ทางนี้เนี่ยหนุ่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นออนไลน์อยู่ดีละมั้งนะครับคงไม่ได้เป็นอะไรที่ เป็นออฟไลน์แต่ก็ต้องดูสถานการณ์อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงเดือนตุลาคม นะครับ ก็จะได้เป็นอีกโอกาสหนึ่งนะที่จะทำการเผยแพร่ข้อมูลเผยแพร่องค์ความรู้ใหม่ทางด้านงานวิจัยของหนุ่ยนะครับ ในในงานวิจัยตรงนี้ต่อไปนะครับ คราวนี้ เอ่อ ก็เท่ากับว่าในสัปดาห์ต่อมานะครับ หนุ่ยก็จะต้องมีการเตรียมตัวนะ ตอนนี้ก็เตรียมอยู่พอสมควรแล้วนะครับ ในการที่จะเขียน abstract อะไรต่างๆ แล้วก็ส่ง ซึ่งหมดเขตกำหนดภายในประมาณสิ้นเดือนเมษายนนี้นะครับ ก็ใกล้เข้ามาแล้ว ก็ ตอนนี้ก็เขียนไปได้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันก็เราเราก็มีข้อมูลตรงนั้นอยู่ค่อนข้างที่จะครบถ้วนนะครับ เพราะว่าเอ่อ ตรงโปรเจกต์ตรงนั้นเนี่ยเราก็ได้ทำจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อาจจะมีแบบเสริมเข้ามาบ้างนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าเนื้อเนื้อหาหลักเนี่ยก็ได้ทำให้มันเสร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เลยมีข้อมูลแล้ว แต่ต่อไปก็อาจจะมีการเข้าไป discuss นะครับ ในส่วนของข้อมูลที่จะไปนำเสนอในในในส่วนของงานประชุมวิชาการต่อไปนะครับ ก็เรื่องราวทั้งหมดของหน่วยเนี่ยก็น่าจะจบประมาณนี้นะสำหรับเรื่องของการเรียนอะไรพวกนี้ ก็ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นเทอมที่ค่อนข้างที่จะแฮปปี้มากๆนะครับแฮปปี้มากๆในช่วงนี้ แล้วก็ ส่วน ในสัปดาห์ต่อมานะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วง ระยะเวลาวันหยุดยาวนะครับ แต่ว่า มันก็ยังมีประเด็นในเรื่องของการประกาศภาวะฉุกเฉินนะครับ เนื่องจากว่าสถานการณ์ในบริเวณเมืองใหญ่ๆของที่ประเทศญี่ปุ่นก็ไม่ค่อยจะดีนักนะครับ ในบริเวณสี่จังหวัดที่มีการประกาศภาวะฉุกเฉินก็ได้แก่โตเกียว โอซาก้า เกียวโต แล้วก็เฮียวโงะนะครับ ซึ่งประกาศตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนจนถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม นะครับ ซึ่ง ในเขตพื้นที่ต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ไม่ได้มีแค่สภาวะฉุกเฉินอย่างเดียวนะครับ ก็จะมีพื้นที่ที่ประกาศใช้มัมโบ หรือว่าเป็นมาตรการที่เข้มงวดขึ้นเพื่อ เอ่อควบคุมสถานการณ์ แต่ว่ายังไม่ถึงกับการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ก็จะมีจังหวัดต่างๆที่เป็น เขาเรียกว่าเหมือนเป็นปริมณฑลแล้วก็เมืองอื่นๆนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นมิยางิ ไซตามะ ชิบะ คานากาวะ ไอจิ โอกินาวะ แล้วก็เอ่อ เอฮิเมะ นะครับ ซึ่ง เอ่อในปัจจุบันนะครับ ยอดติดเชื้อโควิดของที่ประเทศญี่ปุ่นรายวันเนี่ย ถ้าอ้างอิงจากวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน หรือวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย ยอดเพิ่มขึ้น ห้าพันหกร้อยหก รายนะครับ ในโอซาก้าเนี่ยเพิ่มขึ้นรายวัน หนึ่งพันเก้าสิบเจ็ด ราย หนึ่งพันเก้าสิบเจ็ด ราย แล้วก็โตเกียว แปดร้อยเจ็ดสิบหก ราย ก็ถือว่า เยอะพอสมควรนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็น เอ่อเรียกว่าเวฟที่สี่แล้ว นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับ ในส่วนของมหาวิทยาลัยอย่างโตเกียวเทคเองเนี่ย เขาก็เขาก็มีการยกระดับการแจ้งเตือน แต่ว่าก็ไม่ได้มีความ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการบังคับนะครับ ในการที่จะไม่ให้เข้ามหาวิทยาลัยอะไรต่างๆ ก็ยังสามารถที่จะเข้ามามหาวิทยาลัยได้ตามปกติ ในส่วนของเลคเชอร์โดยปกติแล้วก็จะก็จัดอยู่ในออนไลน์อยู่แล้ว แต่ว่าสำหรับเลคเชอร์ที่เริ่มมีการจัดในออฟไลน์เนี่ยก็ให้เป็นน่าจะเป็นวิจารณญาณของผู้ที่สอนต่อไปนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะขึ้นอยู่กับแต่ละมหาวิทยาลัยด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ดีก็ไม่ว่าจะเป็นทางที่ไทยหรือว่าทางที่ญี่ปุ่นก็ ก็ในปัจจุบันนี้ก็ค่อนข้างที่จะสถานการณ์น่าเป็นห่วงนะครับ ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะครับ เหมือนที่หนุ่ยได้พูดทุกครั้งก็คือทุกคนต้องดูแลสุขภาพในช่วงนี้ การที่จะไปโรงพยาบาลนะครับ ในข่าวในญี่ปุ่นก็มีคุณยายมั้งอายุ เจ็ดสิบ ปี ก็จะต้องแบบเหมือนไปหา เอ่อ จะต้องเข้าโรงพยาบาลนะ ป่วยอาจจะเป็นโควิดหรือว่าอะไรสักอย่าง แล้วก็จะต้องให้ เอ่อ ออกซิเจนบนรถโรงพยาบาล แต่ว่าไม่มีโรงพยาบาลไหนที่จะรับเข้าไปรักษา เพราะว่าโรงพยาบาลเต็ม ต้องใช้เวลาหาโรงพยาบาลถึงสองวัน ก็คืออยู่บนรถพยาบาลสองวันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวพอสมควรนะครับ อันนี้เราก็ต้อง เอ่อ ดูแลใส่ใจกับสุขภาพล้างมือนะครับ พกเจลแอลกอฮอล์อะไรอย่างนี้อยู่อย่างสม่ำเสมอ แล้วก็เขาก็เน้นย้ำนะ ในญี่ปุ่นก็เน้นย้ำในเรื่องของการกินข้าว ก็อย่าพยายามไปแบบรวมกลุ่มกันแล้วก็กินข้าว เพราะว่า จากสถิติแล้วเนี่ย คนที่ติดเชื้อเยอะๆเนี่ย มักจะมาจากคนที่รวมกลุ่มกันแล้วก็ไปกินข้าวอะไรเงี้ย มันก็เพราะว่าเวลากินข้าวเราก็ต้องถอดแมสออกใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะต้องมีการที่จะกระจายของ ละอองอะไรต่างๆจากตัวเราอยู่แล้วนะครับ มันก็สามารถที่จะถ้าหากว่าเรามีเชื้อหรือว่าคนอื่นมีเชื้อเนี่ยมันก็จะแพร่ติดกันแล้วก็กระจายกันกลายเป็นคลัสเตอร์ได้นะครับ อันนี้ก็ให้ทุกคนระวังเอาไว้นะครับ ในส่วนของนอกจากนี้นะครับ ในที่ญี่ปุ่นก็ยังมีข่าวใหญ่ในเรื่องของภูเขาไฟ ระเบิดนะครับ ภูเขาไฟซากุระจิมะนะครับ จังหวัดคาโกชิมะ ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของคิวชูระเบิดนะครับ ในเวลาประมาณตีหนึ่งห้าสิบสองของวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ก็คือวันนี้นี่เองนะครับ ซึ่งปกติแล้วลูกนี้ก็จะ ปะทุเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ทางรัฐบาลก็นานๆทีจะรายงานข่าวลงมาแบบนี้นะครับ ณ ตอนนี้ก็ยังไม่มีรายงานความเสียหายนะครับ เมื่อคืนมีการคาดการณ์ว่าน่าจะมีลาวาไหลแล้วก็หินภูเขาไฟกระจายในรัศมี สองจุดสี่ กิโลเมตรนะครับ แล้วก็คนมีคนอาศัย อยู่ห่างจากปล่องที่ สองจุดห้า กิโลเมตร ตรงนั้นก็ทางญี่ปุ่นก็น่าจะเตรียมมาตรการในการรับมือสำหรับคนที่อยู่ในบริเวณตรงนั้นอยู่แล้วนะครับ อืม ก็จะเป็นทั้งหมดประมาณนี้นะครับ สำหรับสัปดาห์ต่อไป ก็หนุ่ยก็ค่อนข้างที่จะมีงานเยอะนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะเยอะอยู่ตลอดเวลานะ จนกว่าคิดว่าน่าจะจนกว่าจะจบ ปริญญาโทแหละนะครับ เออก็ <laughs> เป็นกำลังใจให้กับหนุ่ยด้วยนะครับ ว่าคงจะยุ่งกันต่อไป แต่ว่าก็จะพยายามอัดคลิป แล้วก็ถ้าหากว่ามีเนื้อหาอะไรที่เพื่อนๆสนใจอยากจะรับฟัง ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับทุนรัฐบาลญี่ปุ่นหรืออะไรก็สามารถที่จะบอกกันได้นะครับ ก็อาจจะมาแชร์ใน Morning Share ก็ดีนะครับ แบบหนุ่ยอัดง่ายๆ แบบ อัดแล้วก็สามารถลงได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะจะได้ไม่ต้องตัดต่ออะไรมากอันนั้นหนึ่งละหรือว่าอยากจะให้พูดเรื่องอะไรที่ไม่ไม่นอกเหนือจากทุนก็ได้นะครับเรื่องชีวิตในประเทศญี่ปุ่นเรื่องเทคโนโลยีเรื่องนวัตกรรมอะไรที่อยากจะรู้นะครับถ้ามันเกี่ยวข้องกับงานวิจัยหนุ่ยหรือว่าหนุ่ยพอที่จะมีข้อมูลก็จะพยายามเอามาเล่าให้ฟังต่อไปแล้วกันเนาะอืม แล้วก็ สำหรับ Nui san in Tokyo ช่วงนี้อาจจะห่างหายไปสักนิดหนึ่งนะครับถ้าหากว่า ช่วง Golden Week อาจจะได้พอตัดออกมาหรือว่าได้ทำคลิปออกมาพอสมควรก็จะพยายาม ทำออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับอันนี้ก็ Nui san in Tokyo ก็ยังไม่ทิ้งนะก็จะยังทำต่อไปนะครับ โอเคสำหรับ Thossaporn's Story Podcast ก็สามารถที่จะรับชมรับฟังกันได้ในทุกวันอาทิตย์เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย